พอดีนี่พอเปิดมาปุ๊บมันขาดแบบนี้เลย ขาดแบบนี้ดูลักษณะนี้ขาดลักษณะนี้เลย สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับเราช่อง Design Family นะครับ ช่วง DIY by Dad นะครับ พบกับคุณพ่ออีกเช่นเคยนะครับกับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมด้วยนะครับ วันนี้มาเจอปัญหาเรื่องหนึ่งคือว่าที่บ้านเนี่ยตอนนี้ใช้โซล่าเซลล์ใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้เป็นแผงใหญ่อะไรมากมาย ใช้แค่บางจุดบางส่วน อย่างเช่นแบบเปิดไฟ แถวโรงรถแถวนู้นในนี้นั้นอะไรเงี้ยนะครับ มาก็อาจจะเอาไว้ชาร์จ power bank เพราะว่าจะได้ประหยัดไฟบ้านนะครับ ก็ มันจะมีตัวแปลงเป็นไฟ 5 โวลต์แล้วเราก็เอา power bank มาชาร์จก็ได้ เอาโทรศัพท์มาชาร์จก็ได้อะไรเงี้ยครับ เปลี่ยนเป็นไฟบ้าน เปลี่ยนเป็นไฟ เข้าแบตเตอรี่นะ ก็ ทีเนี้ย 2-3 วันก่อนเนี่ย เพิ่งสังเกตเห็นว่าไปดูตรงแผงชาร์จอะ ว่าแผงไฟโซลาร์เซลล์มันไม่ทำงาน มันมีแต่แบตเตอรี่ทำงานจ่ายไฟอย่างเดียว แต่โซลาร์เซลล์ไม่ทำงาน นี้คุณพ่อก็ไม่รู้ <coughs> ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วช่วงนี้ฝนตกก็เลยแบบว่าไม่มีเวลาทำสักที ก็เลยแบบว่าไปลองดูที่แผง มันเกิดอะไรขึ้น สรุปก็คือว่าสายไฟเนี่ยนะ เนี่ยสายไฟอย่างเงี้ย ที่มันมากับตัวแผงเดิมเนี่ยมันงอกแงกอะ่ะ มันคือแบบไม่ดีอะ่ะ พอดีนี่พอเปิดมาปุ๊บมันขาดแบบนี้เลย ขาดแบบเนี้ย ดูลักษณะนี้ขาดลักษณะนี้เลย อ่ะ คือด้วยความที่ว่า มันคงโดนแดดโดนอะไรเงี้ย แล้วมันกรอบแล้วมันขาด แล้วสายไฟข้างในก็เป็นเส้นเล็กๆด้วยเนี่ย ปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นทำให้แผงโซล่าเซลล์ไม่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะ มันไม่ขึ้นโชว์ที่หน้าตัวเครื่องว่าแบบไฟจากแผงจ่ายมาที่แบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มันเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรแสงแดดส่องมา มันจะต้องมีหน้าดิจิตอลมันจะต้องแจ้งว่าตอนนี้โซลาร์เซลล์กำลังรับแดดเพื่อถ่ายทอดไปที่แบตเตอรี่ไงมันกลับกลายเป็นไม่มี นะทีนี้ก็เลยมาเจอปัญหาตรงนี้ก็เลยลองแกะดูสรุปว่ามันเป็นที่สายไฟมันกรอบนะมันหักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้ก็เลยเราจะมาทำการเปลี่ยนแกะออกมาดูเนี่ยเบื้องเนื้อในมันจะมีแค่นี้เองนะก็คือข้างหน้าสีขาวเนี่ยข้างหน้าของสีขาวเนี่ยจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ส่วนด้านเนี่ยด้านหลังนี่ก็ไดโอดนะไดโอด อยู่ตัวหนึ่งนะครับคร่อมไว้เนี่ยครับหน้าแผงก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยว่าแก้แล้วจะหายไหมไฟจะเข้ามาแรงขึ้นกว่าเดิมหรือเท่าเดิมไหมเดี๋ยวเปลี่ยนสายไฟเบอร์ใหญ่ขึ้นเลยก็ มีเบอร์นี้ประมาณ1นะเขาเรียกว่า1หรือไงเนี่ยหรือ 1.5 ก็ไม่รู้แต่ว่าน่าจะ1นะเป็นดำแดงนะเดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนแทนอันเดิมเพราะอันเนี้ยสายไฟข้างในพอปอกมันแล้วอ่ะเขาเรียกอะไรทองแดงมันเยอะมากก็เลยจะใช้ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าทองแดงตรงนั้นมันน้อยไปหน่อย มันทำให้ขาดกรอบง่ายโอเคไปเดี๋ยวไปชมพร้อมกัน เวลาเราบักกีออกแล้วเนี่ย ถ้าเรากลัวไม่มั่นใจนะ เราก็บักกีทีละเส้น แต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่มั่นใจว่าแบบว่า มันบักกีดันถอดออกมาทั้งสองเส้นแล้วไม่รู้ว่าไหนบวกไหนลบนะ จริงๆมันมีตรงในพลาสติกเนี่ย อาจจะมองไม่เห็น มันจะมีเขียนว่าบวกกับลบอยู่ข้างไหนเป็นบวกข้างไหนเป็นลบนะ เราก็เดินสายไฟดูกันละกัน โอเค ก็อันเนี้ยข้างขวาเป็นบวก ข้างซ้ายเป็นลบเหมือนกันทั้งสองแผงบอกคุณพ่อซื้อมาทีละแผง แต่ว่าซื้อเป็นรุ่นเดียวกันสองแผง เอามาต่อ นะ เอามาต่อขนานกัน ก็จะได้ไฟ 12 โวลต์เท่าเดิม นะ คุณพ่อใช้ตัวแค่ 12 โวลต์ เอาไว้ใช้พวกไฟในเวลากลางคืน ตอนกลางคืนนะ ประมาณนั้น คลิปนี้ไม่ยากนะ เผื่อเพื่อนๆสงสัยแล้วแบบว่าอยากรู้ว่าแบบ สายไฟที่เขาให้มามันยาวไม่พอเราอยากเปลี่ยนเลยทำไงก็ทำแบบนี้เลยนะ ลองดูคลิปนี้ก็ได้ ไม่ยากไม่ยาก ใช้มานานมากแล้วนะ ไม่เคยเจอปัญหานี้เลย เพิ่งมาเจอครั้งแรกนี่แหละ เพราะว่าแบบ ทำไมไฟ แผงโซล่าร์เซลล์รับแดดแต่ว่าไม่ทำงาน คือว่าเหมือนแบบไม่โชว์ขึ้นไง นี้ปัญหาก็เจอคือสายไฟขาด ใน ทองแดงมีน้อย อันนี้ทองแดงเยอะ เนี่ยทองแดงมันจะหนาเยอะกว่านะ ถ้าเทียบกับอันนี้ดูเลยบางเฉียบ แล้วก็ทองแดงแม่งมัน เป็นขี้เกลือง่ายอะไรเงี้ยนะ ปัญหานี้บอกได้เลยนะ เกิดได้กับทุกคนเลยนะ เพราะว่าบางที สายไฟเราห้อยไว้โดนแดดนานๆหรืออะไรเงี้ย เป็นหมดนะ มันกรอบ สายไฟมันเริ่มแข็งแล้วก็กรอบ แล้วก็ที่เขาเรียกสายไฟหักในบางทีทองแดงมันหักคาอยู่ข้างในเราก็ไม่รู้ไง ก็ต้องสังเกต นะ 8 โวลต์นะเดี๋ยวให้ดู จริงๆมันต้อง14 13 14 โวลต์เลยนะเพราะว่ามันพีค อันนี้มันไม่พีคเพราะว่ามันอยู่ในบ้าน8 โวลต์นะ 9.8 โวลต์เท่ากันโอเคเดี๋ยวต่ออนุกรมต่อแบบขนานกัน แล้วก็ ต่อสายไฟยาวใหม่แค่นั้นเองครับ ต่อดำเป็นดำแดงเป็นแดง เปลี่ยนนะก็ตอนนี้ก็จะได้ดำเป็นดำแดงเป็นแดงก็จะได้โวลต์ที่เท่าเดิมนะ แต่วัตต์สูงขึ้นแอมป์สูงขึ้น โวลต์ยังอยู่เท่าเดิม โอเค โอเค ตอนนี้ก็กลับมาต่อตามแผงที่เดิมก็คือ อันนี้คือเส้นใหม่ที่เดินมานะ เข้าแผง เข้าเบรกเกอร์นะ อันนี้กันฟ้าผ่านะ ทีนี้ก็ มาตรงนี้ก็คือตัวแปลงโซล่าเซลล์ solar charger นะครับ แล้วก็เข้าลงมาปุ๊บ ตัวนี้ก็คือตัวอ่านค่าวัตต์ มันเป็นมิเตอร์วัดโวลต์ว่าโวลต์กี่โวลต์กี่แอมป์นะ ตัวนี้ก็คือเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไร charger เข้ามาในเนี้ย ชาร์จเข้ามาเท่าไหร่ แล้วก็มาเท่าไหร่ อันนี้ก็คือแบตเตอรี่ ตอนนี้มี 70 เพราะว่าเอาไปใช้สตาร์ทรถหลายรอบนะครับ ตัวนี้ก็เป็น balance charge นะ ของตัว 3.4 โวลต์นะ 3.4 หรือ 3.6 3.4 นะ 3.4 โวลต์ นะครับ ก็ตัวนี้ 15 แอมป์ก็บวกกันเข้าไปกันละกันว่าเท่าไหร่ ก็ใช้ได้นานอยู่ครับ ตอนนี้ ต่อพัดลม 12 โวลต์ก็ ทั้งวันก็ยังไม่หมดนะ LED ก็ ต่อไปทั้งวันก็ยังไม่หมดเหมือนกัน อันนี้ก็คือเอามาต่อไฟในบ้านใช้ชั่วคราว นะครับ ก็มีประมาณนี้ ตอนนี้ไฟก็กลับมาเข้าสู่ที่เดิมแล้ว คือตอนแรกมันไม่มีรูปแผงนี้ขึ้นมา มันหายไปเลย ก็คือสายไฟมันขาดใน ตอนนี้ก็คือแผงมันกำลัง บอกว่าชาร์จไฟเข้าแบตแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกที ก็คือแบตมันจะเต็ม 100% น่าจะช่วงบ่าย ช่วงนี้มันประมาณ 11 โมงนะ อีกสักพักก็ บ่าย 2 บ่าย 3 ถ้าแดดดีๆก็น่าจะเต็มเร็วนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยแผง 2 ตัวที่ของคุณพ่อใช้อยู่เนี่ย คือ เขาเรียกอะไร ผลิตกำลังไฟเกินนะ แบตเตอรี่อ่ะน้อยเกินไป เดี๋ยวไว้มีงบก็จะเพิ่มแบตเตอรี่ เพราะว่าแผงมันสามารถ จ่ายไฟได้เยอะ เข้ามาในแบตเตอรี่เก็บได้เยอะกว่านี้นะ คือพูดง่ายๆว่าแผงจ่ายไฟเยอะกว่าแบตเตอรี่ที่มีแค่นั้นเอง ซึ่งเราสามารถต่อไฟออกไปใช้ได้เลยนะ ซึ่งแผงอ่ะมันให้ไฟที่พอเกินอยู่ นะครับ ก็ลองไปศึกษาเรื่องโซล่าเซลล์กันแล้วกันนะครับ คุณพ่อก็ ใช้แค่เบื้องต้น คือจริงๆถามว่าเจาะลงลึกได้ไหมก็ได้ แต่ว่าคุณพ่อยังไม่ได้ทำ นะ เพราะว่าบ้านนี้มันเป็นแบบว่าเหมือนทาวน์โฮมหลังคามันสูงก็ยังไม่ได้ ขึ้นไปติดตั้งบนหลังคาหรืออะไร อันนี้คือทำอันเล็กๆที่เมื่อกี้ที่เห็นแผงนั่นนะก็คือติด ไว้ตรงชานบ้านแค่นั้นเองเพื่อใช้ไฟบ้านไฟลงรถอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอามาชาร์จพวกมือถือได้เนี่ยช่องนี้จะชาร์จมือถือได้ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะ วิธีเปลี่ยนสายไฟจากแผงโดยตรงเลยว่ามันเปลี่ยนยังไงนะ เพราะว่าสายไฟเดิมมันมาไม่ดีนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับ คลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ทางช่อง Design Family ช่วง DIY by Dad นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ